น้องนี่ ต้นกำลังเสือโคร่งแต่ว่า เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ แต่ว่ายายเตี้ยก็อยากบอกให้พี่น้องรู้ คือเพิ่นนี่คือยา นี่ล่ะใบเพิ่นสิเป็น กลมๆ แหลมๆ แล้วก็มีหนามพร้อมนี่พี่น้องหนามหนามนี่หนามเพิ่น คันต้นใหญ่บ่แม่นต้นก็สิเป็นประมาณเครือ ขึ้นไป นี่ ต้นน้อยฮะต้นใหญ่บ่พอ คันเฮาสิเอาไปต้มกินก็ตัดเอาลำต้นเพิ่นตัดเอาลำต้น จักคาจั่งซี้จักคาแขนเฮานี่ เอาไปตัดเป็นท่อนเป็นท่อนตากแดดไว้ หรือสิต้มสดก็ได้ กินเช้ากินแลง แก้ บำรุงร่างกาย ยามเราไปเฮ็ดเวียก มันปวดมันเมื่อยนำตนนำตัวเอ็นเส้นเอ็น